สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่บริเวณปากซอยปลูกจิต ด้านหน้าก็เป็นถนนพระราม 4 บริเวณนี้ก็เป็นที่ตั้งของโครงการวันแบงค็อก จัดว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ครบวงจรแล้วก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมา เดี๋ยวผมจะขี่รถเข้าไปในซอยนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูโครงการวันแบงค็อกกัน วันแบงค็อกโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ครบวงจรและใหญ่ที่สุดด้วยมูลค่าการลงทุนกว่า 120,000 ล้านบาท ตั้งอยู่บนถนนวิทยุและถนนพระราม 4 ตรงบริเวณหัวมุม วันแบงค็อกก็จัดว่าเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรที่พัฒนาโดยกิจการร่วมทุนระหว่างบริษัท TCC Asset ประเทศไทยจำกัด และบริษัท Research Property Holding ประเทศไทยจำกัด นับเป็นโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยภาคเอกชนที่มีขนาดใหญ่เท่าที่เคยมีมาในประเทศไทย เป็นมาตรฐานใหม่นะครับทั้งด้านการออกแบบความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมและการใช้ชีวิต เรียกว่าแบบ Smart City พร้อมมุ่งเป็นแลนด์มาร์คครบวงจรระดับโลกแห่งใหม่ เปี่ยมไปด้วยศักยภาพในการดึงดูดบริษัทชั้นนำแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างประเทศและคนไทย วันแบงค็อกก็ประกอบไปด้วยพื้นที่สำคัญดังนี้นะครับ ก็มีอาคารโรงแรมจำนวน 2 อาคาร อาคารสำนักงานจำนวน 3 อาคาร อาคารห้องชุดเพื่อการพักอาศัยจำนวน 2 อาคาร อาคารสำนักงานและโรงแรมจำนวน 2 อาคาร โดยหนึ่งในนั้นคือตึก Signature Tower ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทย มีความสูงอยู่ที่ 437.03 เมตร แล้วก็อาคารห้องชุดเพื่อการพักอาศัยและโรงแรมจำนวน 1 อาคาร หอประชุมโรงมหรสพ และพาณิชยกรรมจำนวน 1 อาคาร โดยทุกอาคารก็จะเชื่อมต่อนะครับด้วยฐานเดียวกัน นอกจากนี้ยังจัดสรรพื้นที่บางส่วนเป็นสวนสาธารณะ และยังมีทางเดินใต้ดินเชื่อมโครงการเข้ากับรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สถานีสวนลุมพินี รวมถึงทางเชื่อมไปยังทางพิเศษเฉลิมมหานครอีกด้วย โดยพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็จะมีขนาด 104 ไร่ ก็แบ่งเป็นพื้นที่สีเขียวและเปิดโล่ง 50 ไร่ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่สำคัญก็คือโครงการนี้ยังมีการติดตั้งลิฟต์ 2 ชั้น ลิฟต์โดยสารคู่ double deck เป็นครั้งแรกในประเทศไทยจำนวนถึง 12 เครื่อง ลิฟต์ห้องโดยสารคู่เป็นลิฟต์ที่มีห้องโดยสาร 2 ห้อง ซ้อนต่อกันเป็นแนวดิ่ง ขนถ่ายผู้โดยสารได้มากกว่าลิฟต์ทั่วไปถึง 2 เท่า ตัวอย่างเช่นลิฟต์ทั่วไปนะครับบรรทุกผู้โดยสารเนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะก็ประมาณสัก 20 คน แบบห้องโดยสารคู่เนี่ยก็สามารถบรรทุกได้ถึง 40 คนต่อหนึ่งเที่ยวเลย เขาก็จะมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยต่อลงไปในแนวดิ่งนะจะเป็นแบบ 2 ห้อง โครงการวันแบงค็อกนะครับก็เริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนมีนาคม 2561 ก็มีความพร้อมจะเปิดเฟสแรกในปีพ.ศ. 2566 และก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมด แล้วก็จะเปิดทั้งหมดเลยนะครับภายในปีพ.ศ. 2569 นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการเรียกว่า อลังการงานสร้างเลย โครงการวันแบงค็อก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ